สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ อันนี้คือโลกลอยอยู่บนหนังสือนะครับ วิธีการทำต้องให้ได้สมดุลนะครับ ต้องให้ได้สมดุล โดยการเราจะจับโลกขึ้นมาก่อนนะครับปึ๊บ แล้วเวลาวางต้องให้วางได้สมดุลใจเย็นๆนิดนึง วางเห็นไหมครับ ค่อยๆวาง แล้วโลกอันนี้มันจะลอยอยู่กลางอากาศ โดยไม่มีเชือกนะครับ โดยที่ไม่มีเชือก เวลาหนูๆเล่นก็คือความสมดุล ระยะห่างนะครับสำคัญนะครับ ระยะห่างนะครับ เวลาวางก็ต้องค่อยๆระยะห่าง ต้องให้พอดีเป๊ะและความสมดุล แม่เหล็กจะดูด ต้องให้สมดุลนะครับสิ่งแรกก็คือสมดุล แต่ถ้าเกิดเราทำไม่ได้ เราหาสมดุลไม่เจอมันจะมีตัวช่วยนะครับ มันจะมีตัวช่วย ตัวช่วยก็คือมันจะเป็นแผ่นอย่างนี้ให้วางจุดกึ่งกลางก็เป็นมีสุดศูนย์ แล้วมันก็จะมีขอบนะครับ วางให้เรา ถ้าอย่างนี้ก็จะง่ายขึ้น เราก็จะวางเข้าไปในกล่องดำตัวนี้ช้าๆค่อยๆแล้วค่อยๆวาง นะครับ แล้วเราก็ดึงขอบดำตัวนี้ออก ครับ แล้วก็ดึง โลกนี้มันก็จะลอย แล้วมันจะลอยอยู่บนหนังสือนะครับ โดยที่เราจะพิสูจน์ว่ามันลอยอยู่ที่หนังสือจริงๆ ตัวนี้เราไม่ได้ใช้ลมนะครับ บางคนบอกว่าอาจารย์มันมีลมข้างล่างเปล่าไม่มีเราจะปิดลมดูนะครับปิดลม ไม่มีลมจากข้างล่างนะครับ มันจะลอยด้วยพลังแม่เหล็กนะครับ มันจะลอยด้วยพลังแม่เหล็ก แล้วมันจะลอยอยู่ของอวกาศอยู่ที่อากาศเลยมันจะลอย นะครับ แล้วมันจะสามารถหยุดและหมุนได้ ตัวนี้เป็นงานวิทยาศาสตร์นะครับ ตัวนี้มันเป็นงานวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะพิสูจน์เราว่าโลกเราลอยได้จริง ๆ แล้วลอยได้อย่างเห็นๆนะครับ หนูๆช่วงนี้ปิดเทอมอยากมาหาอาจารย์ศักดิ์หาได้ที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับ วันเสาร์อาทิตย์เวลา 11.00 น.ถึง 5 โมงเย็นนะครับ เจอได้เวลามาก็อย่าลืมมาโทรศัพท์มาด้วยถ้าหาไม่เจอก็โทรตามเลย 085 126 2672 มาดูครับมาดูไม่ต้องซื้อขอให้ดูก็ยังดี อาจารย์อายุปูนนี้เพิ่งเคยเห็นว่ามันลอยได้จริง ๆ เมื่อก่อนมันจะมีเชือก แต่ปัจจุบันไม่มีเชือก แล้วมันลอยได้เพราะอะไรเลยครับ อ๋อเป็นคลื่นแม่เหล็กครับ เป็นกระแสคลื่นแม่เหล็ก แล้วเวลาถ้าหนูๆทำต้องฝึกคือจับออกมาอย่างนี้ แล้วก็ค่อยวางช้าๆใจเย็นๆ ต้องมีสมาธินิดนึงนะครับ แล้ววาง แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้สมาธิไม่มี มันก็จะมีตัวช่วย คือตัวนี้ ตัวนี้ทำเพื่ออะไร เพื่อให้จัดศูนย์ไงครับ เอาออกมาก่อน จัดศูนย์ไปก่อน ไม่มีอะไรอยู่ในความพยายามนะครับอย่าท้อเท่านั้นเองเวลาเล่น ค่อยๆวางนะครับค่อยๆวางนะครับ มันจะมีแสงขึ้นมาเลยแล้วก็ค่อยปล่อย นะครับถ้าแม่เหล็กมาปุ๊บมันก็จะดันออกศูนย์นะครับเราค่อยๆวางใจเย็นๆช้าๆจัดศูนย์ให้ดีๆแล้ววาง พอวางได้เสร็จปุ๊บค่อยๆเอาอันดำออกก่อนหนึ่ง สองเอาอันล่างออกเห็นไหมครับ เล่นไม่ยาก เล่นไม่ยาก โอเคครับสวัสดีครับ